จงเสด็จเข้ามา สู่งานบวงสรวงในวันนี้ด้วยเถิดของ ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอนอบน้อม นมัสการแด่คุณครูบาอาจารย์ผู้เรียงเวทอัญชุลีกรขึ้นเหนือเกศสดุดีเอกทั้งพระแม่ธรณีผู้รักษาท่านพ่อหลวงภูมิพลพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยราชินีในพระองค์ท่านเกล้ากับผมพามไพฑูรย์ชัยบำรุงพร้อมด้วยหมู่เหล่าศิษย์มาประกอบพิธีภารกิจบวงสรวงในวันนี้ขอเดชะบารมีเหนือหัวล้นเกล้าล้นกระหม่อมผู้ครองราชทุกๆพระองค์ท่านทรงเป็นจอมกษัตริย์ขัตติยราชอันเกรียงไกรคอยปกปักรักษาพื้นแผ่นดินไทยให้ภูมิไปป่าประชาชนชาวไทยได้อยู่อาศัยประกอบภารกิจปลูกบ้านสร้างเรือนประกอบด้วยการเกษตรต่างๆนานาขอเหนือหัวจงมาช่วยอนุโมทนาช่วยอำนวยอวยพรป้องกันรักษาให้แก่ฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายในการพิธีบวงสรวงพร้อมด้วยญาติพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะได้ขอกราบราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านพระครูได้ให้ความเมตตา จุดเทียนน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล ต่อไป
ขอเดชะบารมีของหลวงปู่เขื่อนสุภัทโท พระมงคลบุตรผู้เป็นปู่ของข้าพเจ้า ขอน้อมให้ลูกศิษย์ลูกหาทำน้ำมนต์ให้ได้รับน้ำมนต์จากขันนี้จากคาถาของหลวงปู่ให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกท่านทุกคน นั่นหากดวงวิญญาณของหลวงปู่ทั้งสองสถิตอยู่ในสันใดภพใดก็ดีจงมาช่วยอำนวยพรอำนวยชัยลังคาถาลงในขันน้ำมนต์บาทน้ำมนต์นี้ด้วยเถิด
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสาพระทิสัทธาเทวมุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะตินังจัตตาริบุริสยุคานิอัฏฐบุริสปราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สิโรเมพุทธเทวัญจานราเจภมเทวตาอัจเยระบากันเจวะหะเถปรเมสุรบาเตตาเพชรุกันเจวะสัพพะกัมมะปสิทธิเมสมุหติสมุหตาสมุหเสนารุยตัญญาคชตาคชมุหิทิถาหิสมุหติสมุหโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนะคือโอภะกุสันโธโมคือภะโกนาคมโนพระพุทธคือพระกัสสปะหาคือพระสมณโคดมยะคือพระศรีอริยเมตไตร ขอเดชะพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์จงเสด็จลงมากำราบปราบหมู่มารทั้งไปลีทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตทั้งผีพูดและผีพายทั้งปวงเปรตอสุรกายที่แกล้งทำมัญญาสาไถแกล้งให้มีโรคภัยไข้โรคาผีตายหงผีตายหาขออย่ามาก้ำกายสารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายที่เกี่ยวกับ ปราบสัตว์ที่ดุร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทและจันไดทั้งคุณทั้งใสที่เขาใช้ให้มาทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องต่ำและเบื้องบนอีกทั้งคุณผีคุณคุณหุ่นเรกาภาพยนตร์ที่เขาฝังไว้ในหนทางระหว่างประตูยนต์ขอเดชะบารมีพระพุทธ ท่านจงเสด็จมาทำลายล้างด้วยวิชา ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์สวดมนต์บทแสนศีลทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษทันให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรขออย่ามาก้ำกายราวีขอให้ออกไปจากถิ่นสถานนอกขอบจักรวาลณบัดนี้พุทธังจักรวารังอหังปิตังชานามิธัมมังจักรวารังอหังปิตังชานามิสังฆังจักรวารังอหังปิตังชานามิคัจฉมุมิคัจฉมุมิคัจฉมุมิโอมจตุกุญจามหายันตังอัครสันตังกาสาสันตังวิรุงกเรทุติยัมปีโอมจตุกุญจามหายันตังอัครสันตังกาสาสันตังวิรุงกเรตติยัมปีโอมจตุกุญจามหายันตังอัครสันตังกาสาสันตังวิรุงกเรนะโมเมสัพพเทวนังสัพพะหาจเทวนังสุริยันจาปามุจตะสัสสิภุโมจเทวนังพุทโธราพังวิสติชีโวสุกโรจมหาราพังโสโรราหุเกตุจมหาราพังสัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติรักขณะอหังวันทามิสัพพทาสัพพเทวามังคลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสติภวันตุเม นะ เมตัญจะสัพพโลกัสสมิงมานะสัมภวเยอัปปริมาณังพุทธอันให้นี้พุทธอันดีให้อยู่
ยันทุนิมิจังอมังคลัญจะโยจามนาโปสุกุณัสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนิมิจังอมังคลัญจะโยจามนาโปสุกุณัสสะโทปาปะคะโหทุสุปินังอกันตังธรรมานุภาเวนะวินาสมินตุยันทุนิมิจังอมังคลัญจะโยจามนาโปสุกุณัสสะโทปาปะคะโหทุสุปินากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสมินตุด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธให้มารักษาแก่ญาติพี่น้องของข้าพเจ้าโดยอานุภาพแห่งพระธรรมที่พี่น้องได้เคารพปฏิบัติให้มากระจัดปัดเป่าโพยภัยอันตรายมีกับพี่น้องโดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์โดยบารมีของพระเถรานุเถระ ผู้ล่วงลับดับขันเป็นเจ้าอาวาสนี้ทุกๆองค์ผู้ทรงยังสถิตเป็นเจ้าอาวาสองค์ใหม่พระครูของพวกเขาให้มีความสุขความสบายแผ่ไพศาลคุ้มครองญาติโยมให้เจริญก้าวไกลอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ของบ้านสำโรงตลอดไปก็กาเทิน
สาธุขอดังๆเนี่ยสาธุเอาดังๆ กินบ่บกจกบ่ลง ให้ได้สมพรปากเด้อคลิปนี้ไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจก่อนนะคะตอนนี้ค่ะ